สตรอเบอรี่เลมอนเนทนะครับเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นที่คล้ายกับเลมอนเนทแต่มีกลิ่นอายแล้วก็รสชาติที่หอมหวานของสตรอเบอรี่เข้าไปผสมด้วยครับสตรอเบอรี่เลมอนเนททำไม่ยากเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนที่เป็นสตรอเบอรี่เชื่อมก่อนนะครับทำความสะอาดสตรอเบอรี่ให้ดีหลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ โรยน้ำตาลลงไป50 กรัมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับแล้วก็พักไว้ประมาณ10 นาทีครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำเชื่อมอีกตัวหนึ่งซึ่งจะเป็นน้ำเชื่อมที่มีกลิ่นหอมของผิวมะนาวเลมอนครับใส่น้ำตาลทราย150 กรัมลงในหม้อตามด้วยน้ำ150 มิลลิลิตรขูดผิวมะนาวเป็นเส้นยาวๆใส่ตามลงไปเคี่ยวจนน้ำตาลละลายแล้วก็ใสดีหลังจากนั้นก็นำออกมาพักให้เย็นครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็มาคั้นน้ำมะนาวให้ได้1ถ้วยตวงหรือ250 มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือเล็กน้อยครับลงในน้ำมะนาวของเราครับ กรองน้ำเชื่อมที่เราปรุงไว้ลงไปครับ ตามด้วยน้ำสะอาด1ถ้วยตวงแล้วก็น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ครับ คนสตรอเบอรี่เลมอนเนทของเราให้เข้ากันดีครับ ใส่สตรอเบอรี่นะฮะที่เหลือจากการเชื่อมของเราเนี่ยนะครับลงไปในแก้วที่ใส่น้ำแข็งเล็กน้อยครับ ง่ายๆนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็มีเครื่องดื่มอร่อยๆที่อุดมไปด้วยวิตามินซีมากมายสตรอเบอรี่เลมอนเนทครับ